สวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาลนะครับขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราทุกคนใน วันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับวันนี้เรามาดูเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบเก้า ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ข้อด้วยกันผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าพันธสัญญาในแผ่นดินโมอับนะครับแผ่นดินโมอับนั้นเป็นแผ่นดินที่อิสราเอลตั้งถิ่นฐาน สุดท้ายก่อนที่จะข้ามแม่น้ำจอร์แดนเพื่อยึดครองแผ่นดินคานาอันแห่งพันธสัญญาแล้ว โมเสสก็นั่งทบทวนพูดถึงกฎเกณฑ์บัญญัติกฎหมายข้อบังคับต่างๆว่าพวกอิสราเอลเขาเองจะต้องทำอะไรบ้างเมื่อเขาข้ามไปในแผ่นดินที่พระเจ้าให้เขาครอบครองนั้นคือนะครับเขาต้องปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง ทบทวนนะครับการทบทวนเป็นสิ่งที่ดีการพูดทบทวนช่วยให้เราเตือนความจำพวกเรา และวันนี้นะครับ โมเสสพูดทบทวนเรื่องที่สำคัญคือทบทวนพันธสัญญาที่ พระเจ้าได้กระทำกับอิสราเอลเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนั้น ที่ณภูเขาซีนาย หลังจากที่เขาออกมาจาก อียิปต์นะการเป็นทาสที่พระเจ้าปลดปล่อยเขา นะวันนี้มีสามข้อคิดด้วยกัน คือโมเสสนะครับทบทวน พระราชกิจหรือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำแก่อิสราเอลตลอด สี่สิบ ปีโมเสสกล่าวถึง นะครับ พันธสัญญาที่พระยาเวห์ทำต่ออิสราเอลแล้วโมเสสเตือนอิสราเอลว่าเขาไม่ควรละเมิดพันธสัญญานั้น ทั้งสามข้อเกี่ยวข้องกันอย่างไรให้เรามาดูข้อที่หนึ่งโมเสสทบทวนพระราชกิจพระยาเวห์ต่ออิสราเอล ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าผู้บันทึกไว้ สิ่งที่พระเจ้ากระทำผ่านทางอิสราเอลตลอด สี่สิบ ปี ตอนที่แบ่งเป็นสาม นะ สถานที่ด้วยกันสามตอนด้วยกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ในอียิปต์เราคงจำได้ไหมครับด้วยอัศจรรย์ สิบประการด้วยกันเพื่อปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาสนายบาปของเขาพระเจ้านะครับ ได้ปลดปล่อยเรา จากการเป็นทาสของบาปโดยผ่านการอัศจรรย์สุดท้ายคือ เอ่อปัสกาซึ่งพระเยซูได้ทรงทำไมครับสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนซึ่งเป็นเสมือนลูกแกะนั้น นะครับ หนึ่งจุดสอง ในถิ่นทุรกันดารทรงเลี้ยงดูเขา นะครับ ตลอดเวลาที่เขาเดินทางเสื้อผ้าเขามีชุดเดียวรองเท้าเขามีชุดหนึ่ง นะคนประมาณสองล้านกว่าคนเขาจะเดินทางในถิ่นทุรกันดาร ในป่าทรายตลอด สี่สิบ ปีที่ไม่มีน้ำไม่มีอาหารพระเจ้านะครับช่วยประทานมานาให้เขาเลี้ยงดูทุกวันที่เขาออกไปเก็บ ประทานเนื้อให้เขารับประทานเสื้อผ้าเขาไม่ต้องซักไม่เปื่อยไม่ยุ่ย นะครับรองเท้าเขาก็ไม่ขาดและแถมยังขยายยืดตามตัว ทำไมครับของเขาด้วยนั่นเป็นการ อัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำในถิ่นทุรกันดาร เราเองนะครับเมื่อเราเดินติดตาม สัตย์ซื่อนะเราจะเห็นถึงการทรงเลี้ยงดูแลของพระเจ้า ในชีวิตของเราและการนำทางของเราลืมไปนะครับพระองค์นำเขาด้วยเสาเมฆ ให้ความ ร่มเย็นเขานะครับในเวลากลางวันและเสาไฟให้ความอบอุ่นเขาในเวลากลางคืน ตลอดเวลาพระเจ้าทรงนำเลี้ยงดูแลชีวิตของพวกเรา นะครับในขณะที่เราเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารก่อนที่เราจะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ที่พระเจ้าสัญญาไว้ หนึ่งจุดสาม ครับเมื่อเขามาในแผ่นดินโมอาบ ศัตรูนะก็ออกมารบทำสงครามเขาแผ่นดินโมอาบไม่ใช่เป็นแผ่นดินที่อิสราเอลพระเจ้าสัญญาว่าจะให้กับเขาแต่เนื่องจากเขาเข้ามาลุกลามอิสราเอลพระเจ้าก็ทำไมครับ มอบนะศัตรูเหล่านั้นที่อยู่ฝั่งแม่น้ำจอร์แดนทางด้านตะวันตก นะครับ ให้กับชนชาติอิสราเอลนะตะวันออกให้กับชนชาติอิสราเอลก็คือชัยชนะอย่างอัศจรรย์คนที่เคยเป็นคนเลี้ยงแกะมาสี่สิบปีไม่เคยฝึกฝนยุทธศาสตร์สงคราม จะ ไม่มีอาวุธที่ดีแต่ ชัยชนะนั้น นั้นมาจากพระเจ้าล้วนๆนะครับเหมือนอย่างพวกเราที่เราเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารในโลกนี้ คริสเตียนนะครับเรามีศัตรูศัตรูเนี่ยที่จะคอยทดสอบเราอยู่ในสงครามพระเจ้าให้เราและเราไม่ต้องกลัว ชัยชนะนี้มาจากพระเจ้านะครับ สงครามฝ่ายวิญญาณสองครับ โมเสสกล่าวถึงพันธสัญญาของพระยาเวห์ต่ออิสราเอลซึ่งเป็นการทบทวนอยู่ในข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสองวันนี้ท่านทั้งหลายยืนอยู่เฉพาะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพื่อท่านจะเข้ามาในพันธสัญญา ทบทวน คือพระเจ้ายอมรับเขาเป็นประชากรของพระองค์และ เป็นพระเจ้าของเขา อันนี้มีข้อนัยยะที่สำคัญนะครับ คำว่าเป็นประชากรของพระองค์และเป็นพระเจ้าหมายความว่า คนที่เป็นประชากร ของ ใคร นะหมายถึงพระองค์คนนั้นเป็นกษัตริย์ เป็นผู้ปกครองเป็นหัวหน้าเป็นพระเจ้า เขาจะต้องปฏิบัติตามใช่ไหมกฎเกณฑ์กฎหมายหรือจะต้องดำเนินชีวิตนะครับตาม ตามผู้ปกครองนั้นเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อเราอยู่ในประเทศไหน เราอยู่ภายใต้กฎหมายนั้น เราเป็นประชากรชนชาติ อเมริกาเราต้องเคารพเชื่อฟังกฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆของประเทศอเมริกาเมื่อเราเป็นประชากรและพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราเราเองต้อง ไม่มีทางเลือกนะครับที่จะต้องเชื่อฟังดำเนินชีวิตตามกฎเกณฑ์หรือกฎเกณฑ์กฎหมายที่พระเจ้าบอกให้อิสราเอลทำนั้นก็คือ ลักษณะคุณลักษณะชีวิตของพระเจ้านั่นเอง พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตนะครับคริสเตียนทุกคนที่ดำเนินชีวิตที่เหมือนอย่างพระองค์ประการสุดท้ายครับโมเสสเตือนอิสราเอล ละเมิดพันธสัญญาละเมิดนะครับ ถ้า นะท่านได้ทราบ ท่านได้ผ่านพ้นต่างๆท่านได้เห็นสิ่งนี้น่าสะอิดสะเอียนหมายถึง เรื่องของรูปเคารพต่างๆที่เขาเห็น ในอียิปต์มานะพระต่างๆของชาวอียิปต์ แล้วถ้าเขาเข้าไปในแผ่นดินคานาอันแล้วเขาเองหันเหไปจาก พระยาเวห์ไปติดตามพระของคานาอันอันนี้เป็นการเตือน นะบอกการเตือนเป็นสิ่งที่ดีการบอกนะบ่อยๆเป็นการเพื่อที่จะเราไม่ลืม นะและไม่ทำผิดในพระเจ้าหวังดีนะจึงเตือนให้อิสราเอลเนี่ยระวัง นะ ใจนั้น ทำไมครับมีรักอื่นแทนที่จะให้ความรักต่อพระยาเวห์ไปหาพระอื่นหรือพระคัมภีร์พระใช้คำว่ามีชู้ นะครับ พระของคานาอัน นะสอง สามจุดสองครับจิตใจประมาทพระคุณหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอิสราเอลทอดทิ้งพระเจ้า แล้วยังดูเหมือนว่าทำไมครับพระเจ้ายังไม่ได้ลงโทษทันที เขายังจำเริญเขายังทำไมครับทำมาค้าขึ้นเขายังมีสุขภาพแข็งแรง ทำให้เขาคิดว่าเอ้ย การที่เขาเองทำบาปนั้น นะครับทำไมครับประมาทพระคุณของพระเจ้านั้นนะครับพระเจ้าไม่ลงโทษเขานะแต่แท้ที่จริงไม่ใช่ พระเจ้าบอกถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะครับเราคิดผิดเพราะว่าพระเจ้า ไม่ลงโทษเราทันทีให้เพราะพระองค์รักและให้โอกาสเราผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาเราทำผิดบาปทอดทิ้งพระเจ้า นะเราไม่เห็น ภัยพิบัติ นะครับหรือพระพิโรธตกลงมาเหนือพวกเราทันที นะเราก็คิดว่าพระเจ้าไม่ลงโทษไม่ใช่นะครับ แต่พระเจ้า ทรงให้โอกาส กับเราเพื่อเราจะได้ กลับใจนะครับ อย่านะครับคิด ผิด ประมาทพระคุณของพระเจ้า แล้วใช้คำว่า เล่นนะกับพระคุณของพระเจ้า ระวัง นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราและถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้นะครับ